สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Line ผ่าน Google Chrome นะครับด้วย Chrome Line Extension ของ Chrome อย่างง่ายกันนะครับ จากหลายๆตัว episode ผมได้ทำขึ้นมาประมาณ สอง episode แล้วนะครับ episode นี้เป็น episode ที่ สาม แล้วผมก็จะมาแนะนำเทคนิคดีๆ เทคนิคง่ายๆ ในการใช้งาน Line เบื้องต้นกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ได้นำไปปรับใช้กันนะครับ ตอนนี้ผม login มาเรียบร้อยแล้วนะครับปกตินะครับ เวลาเรา login เข้ามาตอนแรกนะครับ เราจะอยู่ด้านบนเลย แล้วก็ให้ให้เราสังเกตดูครับ
Button chat. Button current friend.
นะครับ มันอันไหนมันจะมีแชทมี friend
Button chat. ninety-nine. Button add friend.
แล้วก็ add friend นะครับ ตัว สาม สาม เมนูเนี่ยมันจะเป็นเมนูหลักนะครับ ซึ่งถ้ามัน active อยู่เมนูอะไร มันจะบอกว่า
ninety-nine. Button chat. Button current friend.
current นะครับ current friend ถ้าสมมติว่าเรา active อยู่เพื่อนนะครับ มันก็จะบอกว่า current friend friend ก็คือเพื่อน chat ก็คือ chat แล้วก็ add friend ก็คือเพิ่มเพื่อน ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆครับผมมีเพื่อนๆสามารถที่จะใช้คำสั่ง Control เลขหนึ่งนะครับมา active อยู่ที่ friend ได้นะครับ แล้วก็ Control เลขสองมาอยู่ที่ chat นะครับ แล้วก็ Control เลขสามมาให้มัน active อยู่ที่ add friend ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวนะ
Button, cur- button current friend.
current friend นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Control เลขสองดูนะครับ นะครับ ประมาณนี้
January fifth, Friday.
มันจะ active มันจะ refresh สักหน่อยนะครับเพื่อนๆลองลองดู อันนี้มันจะ active อยู่ที่หน้า chat list แล้วนะ ครับเดี๋ยวผม
Button friend.
Control Home ขึ้นไปข้างบนแล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Button friend.
นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ friend มันเลิก active เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Button current chat.
นะครับ current chat เห็นไหมครับ มาอยู่ที่แชทแล้ว ผมกด E ลงมา
Edit search chat list.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Button, clickable square two, ten thirty A M, clickable.
ใหม่ งามรสชาติแห่งความภาคภูมิใจ
อ่าครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแชทนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มเพื่อนนะครับ สมมุติว่าผมต้องการเพิ่มเพื่อนนะครับ ผมกด Control เลขสามครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ
January.
เห็นไหมครับ ตัวนี้เพิ่มเพื่อนละ มา Active อยู่ที่หน้าเพิ่มเพื่อนเลย
Button create link go chat room. Button create a group. Link go chat room. Button search for friends. List with two items button pop over more actions.
นะครับ
Button sound set out of list list with four items button boom. Button current add friend.
นะครับ เห็นไหมครับนะครับ ตัวนี้ครับ มันบอกว่า current add friend นะครับ แล้วก็กด E ลงมาเลย
Enter a message edit multi-line out of button capture screen. Button select sticker. Button select sticker. Button select sticker. Button capture button send file.
โอเค
List with four I button chat. ninety-nine button current add button boom. Out of list button pop over more actions. Out of list link go chat room.
Button create a group. Link go chatroom. Button expanded friend recommendations four hundred ninety-four.
นะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ เลื่อน
Read one thousand one hundred ten hours and eight minutes A M.
เลื่อนลูก ศรลงมามันก็จะเป็นชื่อเลยนะครับ
Button clickable.
M
Investor button add friend.
นะครับเราก็จะเป็น add friend เลยนะครับ
Button button link go chatroom.
นะครับ
Button select sticker. Button button send file.
นะครับประมาณนี้
Enter him out of edit. eleven twenty-two read one hundred twenty-five.
อันนี้ก็คือเป็นคำสั่งคีย์ลัดในการไปยังหน้าต่างๆนะครับ
List with
ไปที่หน้าชื่อเพื่อนนะครับ ไปที่หน้าชื่อ friend กด Ctrl เลขหนึ่ง ไปที่หน้าแชทกด Ctrl เลขสอง ไปที่เพิ่มเพื่อนกด Ctrl เลขสาม อันนี้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกดไปที่หน้าแชทก่อนนะครับ
January fifth, Friday.
โอเคนะครับ อันนี้เป็นหน้าแชทละ
Button friend.
ผม Ctrl Home ขึ้นไป
Button current chat.
นะครับ เห็นไหมครับ Current Chat
Read nineteen.
ผมกด E ลงมาครับ
Edit search chat list.
นะครับ Search Chat List ตัวนี้นะครับ เลื่อนลูกศรอ่าจริงๆ Search Chat List เนี่ย เราใช้คำสั่ง Ctrl Shift F ได้นะครับ มันก็จะกระโดดมาที่ Search Chat List ตัวนี้ได้เลยนะครับ
Button.
เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่โฟลเดอร์เลย
Clickable square two, ten, click two, link button, clickable iOS four hundred ten, click forty, link go button, clickable.
กลุ่มข่าวสารและสาระ
two hundred ten, click.
เพราะว่ามีเด็กครูถกเสื้อกากบาทต้องทบทวนที่พบว่ามารยาทเอ็ดดี้เป็นและชีวิตเขาพยายและชีวิตเอ็ดดี้ไม่ยอมตอนนี้คุณ
นะครับ
Current button, clickable blind I T.
นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าไป Blind ไอ ที ดูนะครับ
one hundred ten twelve A M, clickable.
รอชม
Link go chatroom.
นะไปที่ Go Chat Room นะครับ
Button. Current link go chatroom.
โอเค Go Chat Room
Enter a message edit multi-line. Enter a message.
Enter Message ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ
Blank.
ในการพิมพ์ Message ในการพิมพ์ส่งข้อความนะครับ ในการส่งข้อความเนี่ยเพื่อนๆสามารถพิมพ์แล้วก็ส่งข้อความได้เลย หรือถ้าเพื่อนๆในขณะที่พิมพ์แล้วเพื่อนๆต้องการที่จะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ สมมติว่าอย่างผมพิมพ์นะครับสวัสดีครับ
สวไม้หันสจสระอีคอรอไม้หันอากาศบอสระเอคอสระเอกอนอมายมก
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ปกติถ้าผม enter เนี่ยมันจะส่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าผมต้องการที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ ผมจะใช้ shift แล้วก็ enter ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
Read three hundred seventeen hours and fifty-seven minutes A M. Read twenty. Read two hundred nine hours and thirty-six minutes A M. Read one thousand three hundred ten hours and eight minutes.
เอปกติ น่าจะได้นะครับ อ่า นี่คือ
นสระอีเอคอสระอสระรอ
การทดสอบ
ทอดสอดบ
ส่ง
สเอนอ
ข้อความ
ทอโตปควสม
ผ่าน
เอ
Read.
มหเอสน
ไลน์
Read twenty.
ผ่าน
Space. English. Unite. L O I N N I O I N E I space F O R four C H R O M E.
นะ for Chrome นะครับ แล้วก็ enter ไป มันก็จะส่งไปนะครับ
Chrome.
สวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือการทดสอบส่งข้อความผ่าน
Line for Chrome. Today.
อ่า
ten thirty-five.
นี่ครับเห็นไหมครับ มันก็จะส่งไปทีเดียวเลย มันขึ้นบรรทัดเรียบร้อย แล้วก็ถ้าเรา enter นั่นหมายความว่ามันจะส่งข้อความไปนะครับ ถ้าเรา shift enter มันจะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับเพื่อนๆ ถ้าต้องการที่จะแนบไฟล์นะครับ ในขณะที่เราพิมพ์เราแชทอยู่นี้นะครับ ให้เรา Ctrl O ครับ Control O
Open dialog file name, file name, combo box collapsed, edit alt plus and blank.
นะครับ แล้วก็ Shift Tab ขึ้น ไปหาไฟล์ที่เราต้องการส่ง
Items Audacity not select preview.
ฮิระโล
Personal, one, items view list, cust, one dot docs three of twenty, random dot py four, reg backup dot reg five of twenty, war four dot py six of twenty-five.
นะครับ อันนี้เราก็ enter ไป มันจะส่งให้นะครับ อันนี้ผมไม่ส่งนะครับ เดี๋ยวมันจะไปรบกวนกลุ่มเพื่อนๆผมนะครับ
Line, Pura, nine Pura, line document, line, Pura, nine Pura, read four hundred ten hours.
นะครับ อ่า ถ้าเราจะ
Line document.
อันนี้ผม escape ออกมานะครับ ออกมาช่อง อ่า ออกมา อ่า โฟลเดอร์ตัวข้างนอกเลย เดี๋ยวผมเข้าไปกลุ่มใหม่
Out of edit.
ถ้าต้องการที่จะออกแชทนะครับ ให้ escape ออกมา
Edit search chat list.
นะครับ
Button. Click one ninety-three, ten thirty-five. Clickable.
สวัสดี
Link go chat button. Link go chat. Go chat room link.
ถ้าเข้าไปที่ chat room ใหม่ ก็
Enter a message.
enter นะครับที่
nine twenty-five.
go chat room ตัวนี้นะครับ
one fifty-seven.
เวลาจะออกให้ escape นะครับ เราอย่าเผลอไป escape นะครับเพื่อนๆ เวลา escape ออกมามันจะออกไปกลุ่มเลย แล้วก็ตอนที่ enter เข้ามาเราอย่าเลื่อนลูกศรขึ้นลง เพราะว่ามันจะกระโดดไปตัวแชทตัวอื่นนะครับ chat list ตัวอื่น เวลาเราจะเซฟไฟล์ ผมเข้าใจว่าอ่าผมเข้าใจว่าตอนที่เพื่อนส่งมามัน active อยู่ เรา active อยู่ข้อความไหน เราจะใช้คำสั่ง Control S save ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไฟล์ให้ทดลอง ผมก็เลยไม่ได้ทดลองนะครับ
Read five hundred ten hours.
โอเค อันนี้อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ อีกคำสั่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะแคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วส่งให้เพื่อนๆ ส่งให้อะไรทางไลน์ สมมติว่าเวลาเรามีปัญหาโปรแกรมอะไร เราก็จะแคปหน้าจอ เราก็จะใช้คำสั่ง Control P ครับ
Choose what to share with line dialog. The site will be able to see the contents of your screen. Cancel button two of two.
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า shoot what you see นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกสกรีนที่เราแคปนะครับ เราต้องการที่แคปแล้วก็ส่งไป สมมุติว่าเราผมจะแคปตัวอ่ะ
Line doc.
ผม escape ไปก่อน สมมุติว่าผมจะแคป
Run dialog. Type the name of a program.
อ่า Microsoft Word
Folder. Docu W I N W R D. Desktop list.
นะครับ ผมก็เปิด Microsoft Word ขึ้น
Word.
มา
Home grouping. Good morning. New document page.
นะครับ เสร็จแล้วผมสลับไปที่ Line
Line row one column two two of six.
นะครับ ผมก็ Control P นะครับ
Choose what to share with line dialog.
นะครับ มันก็จะบอกว่า choose what to see at line นะครับ
Chrome tab tab control. Chrome tab property page. Select a tab to share. Chrome tab list Google. Read six hundred.
นะครับ Shift Tab ขึ้นมา มันจะบอกว่า Chrome Tab นั่นหมายความว่าหน้า Chrome หน้า Line เมื่อกี้ครับ ผมจะเลื่อนลูกศรลงมา
Google selected row one column one.
นะครับ Google Selected ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Share button one of two.
นะครับ เราสามารถที่จะแชร์ตัวหน้า ตัวที่เราจัดรูปภาพได้ เมื่อกี้มันไม่เห็นนะครับ
Cancel button. Chrome tab tab control. Chrome tab window tab selected.
ถ้าเป็น Windows Tab นะครับ เมื่อกี้มันอยู่ Chrome Tab
Chrome tab tab.
เราแท็บมาที่ Chrome Tab ตัวนี้ เราเลื่อนลูกศรขวา
Window tab selected.
Windows Tab นะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนลูกอพอเลื่อนลูกศรขวามา เราลองแท็บลงมาให้เขาดูครับ
Window property page. Window grouping. Line button one of three.
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีลาย
Document one word button two of three.
เห็นไหมครับ
Codec tweak tool button three of three. Line button one of three.
นะครับ มันก็จะมีลาย
Document one word button two of three.
Document One Word ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดอพอเราเลือกเสร็จแล้วเราแท็บลงมา
Share button one of two.
นะครับ แล้วก็มาที่แชร์ตัวนี้ มันจะส่งไปให้เลยนะครับเพื่อนๆเราเลื่อนขึ้นไปที่ไลน์แล้วก็แท็บลงมา
Window tab line button one of three. Share button one.
แชร์มันก็จะส่งไลน์ให้เลยนะครับ แชร์ไลน์ให้เลย อันนี้ก็คือวิธีการแชร์
Win- Window tab select entire screen tab selected.
Entire of screen นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผม shift tab ขึ้นมาตรงแท็บนะครับเพื่อนๆ มันบอกว่า entire of screen ก็คือมันจะส่งทั้งหน้าเลยนะครับ เต็มจอเลยนะครับ selected
Chrome tab tab select entire screen entire screen property page entire
นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะส่งทั้งหน้าเลย คอมพิวเตอร์เราทั้งหน้าเลย มันทำไมมี entire of screen แล้วก็มีโปรแกรม เพราะว่าบางทีเราต้องการแค่โปรแกรมต้องต้องการแค่หน้าต่างตรงนั้นเฉยๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้คนที่โทรมานะครับ เข้าใจทั้งหมดนะครับ เราก็อาจจะเลือกเอาตามที่เราต้องการได้นะครับ
Line dot.
ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ เป็นประโยชน์มากๆ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ